Wanna be crazy, you wanna go freak out, you don't wanna break down in I rusty heart. Shut the bodies, don't turn around. You need to lose what's to see. Let's get down.
มันจะเป็นตัวเชี่ยอะไรกันแน่ใช่ซอมบี้ ghost แวมไพร์แวอะไรนะ were night werewolf แม่งครบหลายหลายร่างมาก เฮ้เหลือ Area 51 กับบาวทาวอย่าดูที่ไหนต่อ ไหนบอกใจที่อะไรกันหนามึงจะกินตังอะไรกันนักกันหนาฮะ Easy spam อยู่แล้ว DPS พี่ยิงจนปวดนิ้ว <laughs> พี่ปวดนิ้วเลยไม่ยอมต่อ รัวไปพี่ว่า ขอบคุณน้องวิวิทกับน้องสกัมมากีแล้วก็น้องเอิร์ธบายอีกครั้งนะผมแล้วก็น้องสกายเบิร์กครับผมสำหรับ subscribe donation ขอบคุณมากผม วันนี้พี่แบบไม่ไหวจริง น้องคนที่ซื้อได้สำหรับเชียร์ มีใครเชียร์พี่อีกไหมถามจริงหรือเห็นจริงๆก็มีน้องคนมาบอกว่าพี่ครับมันกดไม่ได้แล้วตอนนี้อะไรเงี้ยไอตัวเชียร์ เข้าใจว่าเพราะว่าเขาบางทีเขาบล็อกไว้ไงเพราะเขารู้ว่าเดี๋ยวเราจะปั๊มเงินเข้าใจไหมอะไรเงี้ยเขาเลยบล็อกไว้ ถ้าเกิดว่าดู ad เยอะเกินไปมันก็บล็อกไว้อะไรเงี้ยต้องรอวันพรุ่งนี้อะไรก็ว่าไป Fidget spinner เมื่อกี้บอสมีพูด What is a man ด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ใช่มันเป็นล็อกคาสเวเนียใช่ไหมเมื่อกี้ เอาเป็นบราวน์ทาวน์แล้วกันปะพี่ว่า โอเค เต่านินจานี่ว่ะ อ๋อมันคือเต่านินจานี่เอง get แล้ว Smell like shit ขี้แน่นอน โอเคอ้าว fuck fuck dude มีปลาด้วยแมงปลาแมงนา มีบิ๊กแดดดี้ด้วย โอเค โอ้โห ตายแล้วคุณพระคุณเจ้าช่วย แต่ดำน้ำแล้วเสียงอ๋อ shit สายจะเย็นสาย ดำน้ำ ทำ <laughs> ไมมีหนาวอยู่ในอันนี้ด้วยเห็นด้วย Fuck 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 <laughs> โอเค1พิกเซลจริงให้ตายเถอะ โอเค damage damage โอเค GT level ไอ้นั่นนี่ว่าไอ้ชิดอะไรนะไอ้ปีศาจเลอจำได้ โอเค โอ้โห ชีวิต ต้องว่ายขึ้นแล้วหลบน้ำไปด้วยอ่ะ จัดให้ โอ้มีขี้มาด้วยโอ้ชิต ใจเย็นขี้ ขี้เอ้ยใจเย็นขี้ หลายเรื่องกันไปพี่มองตรง แดเมจ มีเลอเบียร์ไม่ด้วยไปดีเหมือนกัน แต่ปัญหาคือเลือดเราเต็มแล้ว ขี้เต็ม <laughs> ตอนนี้อยู่ในท่อน้ำมีแต่ขี้กับขี้ตอนนี้ ไอตัวไอขี้ก้อนนั้นน่ะไม่น่ารำคาญสุดๆเลยบอกตรง โดนก็โดนปะอ่ะโดนก็โดนปะ โดนก็โดนปะ checkpoint เว้ย ล็อกแมนก็ยังน้องอย่างที่ว่าสูตรล็อกแมนไงบางทีก็จะเป็นต้องโดนบ้างเพื่อจะได้ผ่านไป damage นี่ต้องไปไงวะ ไม่เอาปลาไม่เล่นโอเค อ๋อแล้วไปงี้ใช่ไหม ว้าวว้าวว้าวใช้ได้ใช้ได้ โอเค ทีนี้ก็รอมันลงอ๋อไม่ได้อยู่ดีต้องรอมันขึ้นแล้วว่ายขึ้นไปใช่ไหม ฮะ โอนเฉยเลยเลยวะ อีปลานี่ก็แหม มันเลอเป็นเบียร์มาเพียบเลยมันเลอเป็นเบียร์มาเพียบเลยเว้ยเออดีเหมือนกัน thank you เอ้ย แต่ว่าไอ้พวกเกมสไตล์โอสกูยิ่งเพื่อสนุกจริงๆพี่ว่ายังไงเกมยุคใหม่ก็ทำไม่ได้จริงๆพี่ว่าเกมอารมณ์อย่างเงี้ยพี่ว่า อ๋อไอ้ด่านนี่อะไรนะไอ้เต่านินจาภาคแรกใช่ <laughs> ว่ายน้ำผ่านไอ้สาหร่ายไฟฟ้าใช่ จำได้เลยเดียว นั่งดู พี่ว่าพี่คงต้องไปนั่งดูเนิร์ดมาราธอนอีกรอบไปดูมาราธอนตาเนิร์ดอีกรอบพี่ว่าอยากดูอีกรอบมาราธอน ชอบ เพราะว่าเห็นว่าเขาทำเป็นอะไรนะไอเป็นแบบมาราธอนแบบครบเซตให้อยู่จะได้นั่งดูโอ้โห แล้วมีเยอะไหมเนี่ยพี่ว่า ทางไปอะแล้วลงไม่นี่เป็นไร ฮะ อ้าว ชอบแบบเอฟเฟกต์คือเวลาขึ้นจากน้ำเสียงเพลงปกติเวลาดำน้ำแล้วเสียงเพลงมันเบามันอะไรนะมันอยู่ในน้ำอะไรเงี้ยเออเจ๋งดีพี่ว่า โอเค easy ใช่ zero death ไอเนี่ยรู้เลยถ้าโดดเนี่ยตกต้องเดินเห็นไหมที่ว่า <laughs> อันนี้คือเฉพาะคนที่ดูตาเนิร์ดมาจริงๆจะรู้ไอ้ตัวนี้มันเป็นมุกในเต่านินจาที่ตาเนิร์ดแกพยายามกระโดดตั้งหลายครั้งแล้วมันโดดไม่ผ่านจริงแล้วให้เดินผ่าน จริงๆแล้วแกแม่งบ่นใหญ่เลยแม่งเชี่ยอะไรของมึงเนี่ยมึงก็ไม่แล้วถ้ามึงให้เดินผ่านมึงจะทำรูไว้ทำไมมึงก็ทำเป็นที่เดินให้เลยก็จบจริงไหมเออให้มันเป็นจุดให้เราเดินเลยก็จบใช่ไหม ไอ้ What the fuck ขึ้นไปเอาไงอะ จะโดดเหยียบนี่แทนแล้วพี่ มาเอาทีหลังก็ได้อาจจะมี double jump มั้งพี่ว่าไม่แน่ ฮะ อุปกรณ์ดีพี่ใช้ไปก็ครึ่ง อ้าว อ้าวใจเย็นพี่ อ้าว ไม่พอยครับช่างมัน จริงจริงจริงน้องจริงในเต่านินจาภาคแรกเป็นอย่างนี้จริง ถ้าใครที่ไปดูตาเนิร์ดมันจะเข้าใจเป็นมุกมันเลย ก็คือเข้าใจไหมคืออย่างที่ว่าคือถ้ามึงจะทำให้กูเดินเฉยๆแล้วผ่านไปได้มึงทำรูไว้หาพ่อมึงเหรอคะเข้าใจไหมอะไรเงี้ย พี่ก็เห็นด้วยนะ Fuck Oh fuck Oh fuck Oh fuck <laughs> Fuck นึกว่าจะไม่โดนซะอีกไหม แต่เชียวก็เหมือนถ้าพี่เป็นเนิร์ดยุคปัจจุบันที่คงจะบท Assassin's Creed ไอที่พี่เล่น Unity ไว้อะ ให้เราแบบเป็น sequence ให้วิ่งหนีเสร็จแล้วมีทางให้เดินทางซ้ายไว้ คือเดินไปแล้วก็ตันแล้วมึงให้กูเดินทำไมวะอะไรเงี้ย อ้าว fuck การจังหวะผิดอีกแล้วแม่ โอเค ชีวิต เดวิดช้าไป มัวแต่พี่มัวแต่ทำไอ้เพ่งสมาธิไปที่ไอ้ตัวลูกตุ้มอย่างเดียว พี่กระโดดข้ามอย่างเดียวไปพี่จะตก พี่กลัวทำไม จะกระโดดที่จะกระโดดไปทำไมวะแม่ง บนสมองตัวเองแม่งกลับแปลกๆพี่ว่า โดนไหมเนี่ย โอเคไม่โดนตรงนี้รอด ตรงนี้ไม่รอด ตอนนี้มันต้องมีสมาธิในการกระโดดเยอะ ในการผ่านเยอะเป็นพิเศษไงพี่ว่า ก็ดูจังหวะกันเยอะ นะ What ขึ้นมาตอนไหนวะมันอยู่ข้างล่างสิ เอาตาย รำคาญไอ้เสียงตัวข้างบนจังว่าให้ตายเห็นไหม ไปยังไงตัวนี้ ดูสภาพดิ ไอ้ตัวนี้จะไปยังไงมันโดดรัวๆอย่างนี้จะไปยังไงวะ เฮ้ย นี่เกินไป สกิดนิดเดียวพี่แม่งสกิดนิดเดียวจริง ผมเป็นเดดบ็อกจริง โอ้ยเกือบไป ผ่านหน้าไปนิดเดียว จะไปยังไงตอนนี้ต้องวิ่งผ่านไปจริงดิ อ๋อ fuck ช้าไปก็ไม่ได้เร็วไปก็ไม่ได้แม่งอะไรทุกอย่างแม่งติดไปหมดเลยตอนนี้ อ๋อ fuck <laughs> นี่แม่งยากจริงผมตอนนี้ยากจริง โอเค จะไปยังไงวะแม่ง มันกระโดดตลอดเวลาเลยจริงมันกระโดดตลอดเวลาจะไปยังไงวะ โอ้ มันหลอกแล้วนี่หว่า มันหลอกแล้วนี่หว่า เมื่อกี้เดินเอาหัวชนขึ้นไปได้ด้วย What the fuck Asshole <laughs> ใครที่ก็ตามที่แม่งดีไซน์จะนี่แม่ง asshole มากไว้ก่อน มันหลอกเราเมื่อกี้จริงๆพี่ว่าแต่พี่ไม่ได้แตะมันแต่พี่ว่าถ้าเกิดต่อให้พี่แตะมันก็ไม่เป็นไรพี่ว่าเมื่อกี้จริงๆสังเกตเห็นไหมเมื่อกี้ เห็นใช่ไหมเมื่อกี้พี่ไม่ได้ตาฝาดนะเมื่อกี้พี่ว่า โอเค ขี้แก ไม่เอาขี้อ้าว fuck ไอ้ขี้นี่แล้วก็แม่ง โอ้ยยังไงก็ต้องยอมแลกเลือดจริงแล้วมีมอนพี่โอ้โหแม่งต้องโคตรเป๊ะจริงของตรงสุดยอด พวกปลานี่แม่งก็น่ารำคาญดูหน้ามันซะก่อนน่ารำคาญซะเหลือเกิน ไอ้ขี้ก้อนเมื่อกี้ไม่เอาละ โอเค ขี้ก้อนนี้แม่งน่าโอ้ ไอ้ขี้ก้อนนี้แหละแม่งมันอยู่ใกล้ตัวเราเกินไปมันใกล้เกินไปอะ หาจุดหลบไม่ได้ มันตรง เดี๋ยวนะมันมาตรงนี้มันข้ามไปเลยก็นี่เหมือนจะว่าไป บอกมันหลอกพี่แล้วนะ เย็บพี่ว่ามันหลอก อ๋อต้องกดปิด ก่อน อ๋อมันต้องกดปิดก่อนแล้วค่อยไปขอบคุณมากเกม โอ้ thank you เกม อย่าพลาดพอค่อยๆลงค่อยๆไปอีปลานี่มันก็น่ารำคาญเหลือเกินดูหน้ามันซะก่อนสิ เป็นปลาดีๆไม่เป็น โอเคระวัง เอ้ยเกือบไป yes เหลือ5 continue ตี Nerd Nerdy Turd ขี้ของเนิร์ดนั่นเองเป็นร่างโคลนที่สร้างจากขี้อ๋อตอนนั้นนี่หว่าจำได้ ไอตอนที่มันเล่นเกมที่จำไม่ได้ที่มันเป็นเอาตัวปลอมมาเล่นอ๋อเฉียด อ้าว อ๋อ fuck พี่ลืม <laughs> ว่าจะกดเติมเลือดไม่ทันเลยเสียดาย โอเคมา อ้าว อ้าว โอ้แม่งพลาดไปหน่อยพี่ว่า รอบนี้พี่ยิงพลาดไปหน่อยพี่ว่า F to fuck it โอเค มันจะหลบจังหวะไหนวะ ไม่ทันมัน จะโดนอีก อ๋อตรงน้ำมันจะทำให้เราลอยได้นิดหนึ่งใช่ไหมโอเค อ้าว fuck โอเค คือพี่เพิ่งรู้ไอ้ตรงน้ำตกทำให้เราลอยได้นิดหนึ่งเข้าใจไหมใช่ป่ะ ใช่ โอ้ยังไปต่ออีกเหรออ๋อครบแล้วโอเค <laughs> ต้องไปต่ออีก พี่จำได้ว่ามีตอนหนึ่งที่ตาเนื้อมันโคลนนิ่งตัวเองแล้วเป็นขี้ออกมามันโคลนนิ่งตัวเองจากขี้แหละอะไรเงี้ยจำไม่ได้จำได้อยู่แล้วมัน เล่นเกมสักอย่างที่พี่จำได้แล้วเสร็จแล้วไอ้ตัวขี้มันก็ระเบิดตัวไปจำได้ เคยดูจริง พี่จะไปนั่งไล่ดูอีกรอบหนึ่งบอกดูมาราธอนจริงพี่บอกตรง เอา fuck จระเข้นี่ว่ะ shit อย่าขวางอย่าขวาง เคพี่เคมา ขี้อย่าขวางขี้ขอร้อง ฟัก ช้าไป ชีวิตแม่งลำบากมากตรงตอนนี้ โคตรเกลียดไอ้มอนขี้เลยให้ตายเถอะ อ๋ออ๋อ เยอะเหลือเกิน หลายสิ่งหลายอย่างมาพร้อมๆกันหลบไม่พ้นเลยเดียวฟัก ไม่เป็นไร checkpoint แล้ว <laughs> โอเค โอ้ไม่ขี้อย่าขี้เต็มไปด้วยขี้อะไรๆก็ขี้ อ่ะ damn it โอเค เต็มไปด้วยขี้อะไรๆก็ขี้ ขี้เต็มไปหมดเลยเป็นเรื่องหนาวะ F bomb โอเค เผื่อได้ใช้ อย่าขวางครับ ถ้าท่อน้ำบ้านไหนมีขี้กับทุ่นระเบิดด้วยอ๋อ fuck มาจากไหนวะ ไอ้ป่าขี้นี่มัน <laughs> รำคาญใช่ไหมป่าขี้นี่มัน จะตามอีกนานไหมเนี่ยอ๋อมันมาจาก ไอ้ตรงนี้แม่ง มาจากไหนวะ Fuck it โอเค shit ที่พี่เห็นตัวเนิร์ดสุดท้ายละ โอเค เกลียดไอ้ปลาขี้นี่มาไว้ก่อน ฮะ ฮะ เรียบร้อย โอเคมีแต่ขี้เดียวหมดเลยไม่ขี้หมดเลย See you later alligator Yeah จระเข้ RE2 ป่ะมั่งไม่แน่ Battle Frog แปลว่าจากใช่ไออะไรนะไอ้นั่นน่ะไออะไรนะ ไอ Battle Toad ใช่ไหม Bro make me asshole knock up knock that box up bro บอก บอก จะตีแค่นี้ก็ดีนะถ้ามึงตีแค่นี้ก็โอเคนะว้าวมีตัวแถมมาด้วย อ้าว อ้าวว้าว ว้าว shit โอเค thank you เฮ้ยเดี๋ยวเวลา ไม่หมดอีก Master Splinter Splinter เขาว่า fuck อะไรนะเขาว่า fucking piece of dog shit bro yeah เรียบร้อยที่โรเดต perfect ครับสุดยอด จริงๆเมื่อกี้มันคือล้อ Battle Toad แล้วก็ล้อเต่านินจาไปด้วยเมื่อกี้นะที่ว่าเป็นสปรินเตอร์เป็นไอ้หนูเป็นอาจารย์มันใช่ไหมอะไรเงี้ยออกมายิงโป้งเดียวตายเลยเรียบร้อย
Over the rainbow, glory inside. It's lighting our dreams, and I hope we're alright. We're all the same and from another world. We don't belong here anymore. Look over there, it's gone.